กราบสวัสดีด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VRV Channel และเราอยู่ในเกม Cabal Infinite Combo อีกเช่นเคยนั่นเองครับผม และสำหรับในคลิปนี้ครับจะเป็นคลิปที่เราจะมาลงดันที่ผมว่าเป็นดันที่ค่อนข้างจะดีอีกดันหนึ่งนะครับแต่ไม่ชัวร์ว่าตอนนี้กำไรมันจะเยอะหรือเปล่าเพราะว่าผมห่างหายจากดันนี้ไปสักพักใหญ่ๆแล้วนั่นเองนะครับนั่นก็คือดันเรือ Awake นะครับหรือว่า 140 Awake นั่นเอง Forbidden Island Awaken นั่นเองนะครับสำหรับดันนี้นะขออธิบายก่อนนะครับดันนี้เป็นอีกดันหนึ่งที่ถามว่าดีไหมดีนะเพราะผมใช้เวลาลงค่อนข้างไวมากๆนะครับและสำหรับในดันนี้นะครับเราสามารถ craft ได้นะครับด้วยวิธีการแรกนะครับเราต้องใช้ Law of Stone of Dimension นะครับ7เมตรบวกกับ Infernal Ruby นะครับซึ่ง Infernal Ruby ตอนนี้จะอยู่ประมาณชิ้นละ52 Force Gem เท่านั้นนะครับผมพอได้ Lost Island Compass เสร็จนะครับผมแล้วเราก็มา craft ตรงแต้มศูนย์นะครับ Unshore Lost Island Compass นั่นเองครับก็คือใช้หิน Lost Stone นะครับ10 เมตรบวกกับ Lost Island ที่เรา craft ไปเมื่อกี้เท่ากับต้นทุนของเรานะครับจะอยู่ประมาณ1,700,000นะครับบวกกับ Infernal Ruby 1 ชิ้นนั่นเองนะครับซึ่งนะครับต้นทุนของเราเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผมว่าไม่ได้แพงเท่าไหร่นะครับนี่ขึ้นมาเลยปรึ้งนั่นเองนะครับสำหรับค่าดันนะครับเข็มทิศอเวกของเรานะครับทั้งหมด50 รอบนะครับผมราคานะครับดันต่อรอบถ้าเราซื้อขวดยา 200M นะครับจะอยู่136 Force Gem ครับแต่ถ้าเราซื้อดาบบวก15เนี่ยต้นทุนก็ยังถูกอยู่นั่นเองครับถูกกว่านะจะอยู่ประมาณรอบละ132 Force Gem นั่นเองนะครับรวม50 รอบแล้วนะครับต้นทุนเราจะอยู่ที่ประมาณ 6,600 Force Gem นะครับผมถ้าเราซื้อดาบบวก15จะอยู่ 6,800 Force Gem ถ้าเราซื้อขวดยา 200M นั่นเองนะครับผมแต่ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้นะครับดันนี้เป็นดันที่ดอกหินขาวต้องบอกไว้ก่อนเป็นค่อนข้างดีมากๆนะครับแต่หินขาวตอนนี้ราคาค่อนข้างที่จะถูกมากนะครับจะอยู่ประมาณ26 27 ได้นะครับแต่ถ้าเป็นเซตเนี่ยสมมติเราทำราคาเป็นเซตเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนะครับเดี๋ยวไปดู นะครับนี่เลยจะอยู่ประมาณ27จะแพงกว่าประมาณ1 Force Gem นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะขายแบบไหนนั่นเองนะจ๊ะนะครับผมสำหรับวันนี้เลยส่วนดันนะครับผมดันนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับตอนจบเนี่ยจะได้1.5 ล้านนะครับค่อนข้างที่จะราคาสูงประมาณหนึ่งนะครับต้นทุนเราเท่ากับว่าเราโดนประมาณ 200,000 ALZ เท่านั้นนะครับต่อรอบแต่เราขออนุญาตคิดตอนจบเลยแล้วกันนะครับของ rare ๆเนี่ยถามว่ามันมีเยอะไหมจริงๆตอนนี้แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับนอกจากพวกของ rare ๆซึ่งไอ้พวกนี้ไม่มีทุกดันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นมอไซค์เลยจะมีผ้าคลุมนะครับจะมีผ้าคลุมอาร์เคเดียมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแหวนบวก3นะครับแต่ตอนนี้ไม่มีแหวนบวก4เข้ามาแล้วแหวนบวก3ก็ไม่ได้ rare แล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเป็นใบทหารรับจ้างนะครับผมแล้วก็ จะมีนะครับผมเป็นใบพัด4ก็ไม่ได้แพงแล้วเช่นเดียวกันนะครับไปเดี๋ยวเรามาดูตอนจบกันเลยดีกว่าครับผมว่าเราจะได้เท่าไหร่กันนั่นเองครับผมสำหรับดัน140 Awake ทั้งหมด50 รอบนั่นเองนะครับผมไปแล้วเราไปลุยกันเลยครับผม สำหรับใครที่ฟาร์ม Cabal แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียว และกังวลว่าเครื่องร้อนแบตเสื่อมโทรศัพท์พัง วันนี้ผมขอเสนอ UG
Phone แอปพลิเคชันที่ทำให้เรื่องของการฟาร์มเป็นเรื่องที่ง่ายเลยโคตรสะดวก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่สามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้แบบทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือ ปิดคอม แบตหมดโทรศัพท์พัง ตัวเกมยังคงฟาร์มให้เราอยู่นั่นเอง UgPhone ราคาเพียงเริ่มต้นวันละ 10 บาท ใครที่อยากลองใช้แนะนำแพ็กเกจ GVIP แพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 2 บาท แต่การใช้งานจะลื่นและสนุกมากกว่าเดิม ลิงก์โหลดใต้คลิปได้เลย แต่อย่าลืมกรอกโค้ด VRVSCH รับส่วนลด 20 บาท หรือต่อเวลาฟรี ใครอยากสบายโหลดเลย
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกและไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม Cabal Infinite Combo บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นนะจ๊ะ แล้วเราก็ลงครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับดันเข็มทิศอเวกทั้งหมด 50 รอบนั่นเองนะครับนี่ ปะเดี๋ยวเรามาดูของที่เราได้กันเลยดีกว่าครับผมนี่นะครับหินขาวคือเยอะมากจริงๆดันนี้เป็นดันที่หินขาวเยอะมากนะครับแล้วก็ประดับเนี่ยเยอะนะครับแล้วก็จะเป็นเศษพวกนี้ค่อนข้างเยอะมากๆนั่นเองแต่ตอนนี้ราคามันไม่ค่อยมีแล้วนะครับต้องยอมรับตรงๆว่ามันไม่ค่อยมีราคาแล้วนะครับของแรก็ไม่น่าจะได้อะไรเลยนั่นเองนะครับไม่มีอะไรเลยที่เป็นของแร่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  นะครับไม่มีเลย นะครับ ปะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนจบดีกว่าครับผมว่าสรุปแล้วนะครับในการลงทั้งหมด50รอบเนี่ยเราจะได้กำไรกันหรือเปล่านั่นเองครับไปเลยลุย นี่เลยนะครับขึ้นมาแล้วนะครับผมสำหรับดันเข็มทิศอเวกนะครับทั้งหมด50รอบนะครับหินแดงเราได้ทั้งหมด81เมตรเนาะหินขาว239เมตรถ้ากับสรุปแล้วนะครับเราได้มาประมาณ320เมตรหาร50นี่เฉลี่ยต่อรอบนะครับเราจะได้หินเฉลี่ยตกประมาณ6เมตรเลยนะครับอันนี้คือหมายถึงว่า ทั้ง แดงกับขาวรวมกันนั่นเองนะครับหินออฟได้8เม็ดนะครับใบทหารนะครับได้เอเลน่า1ใบสกาลิต1ใบนะครับผมก็จะกลายเป็น500นะครับใบออฟ106ใบนะครับตีไปใบละ7ใบละ8นะครับจะอยู่ประมาณ848 Force Gem นะครับเงินตอนจบเนี่ยเราได้ประมาณ 75M กว่าๆนะครับผมสรุปแล้วประมาณนี้เลยนะครับกับกำไรของเรานะครับถ้าเราซื้อขวด 200M เนี่ยเราจะได้กำไรประมาณ 4,445 แต่ถ้าเรานะครับซื้อดาบบวก15นะครับเราจะได้กำไรทั้งหมด 4,645 Force Gem นั่นเองนะครับถามว่าน้อยไหมผมว่าก็ค่อนข้างน้อยนะครับผมทั้งหมดแล้วเนี่ยผมใช้เวลาไปต่อรอบนึงประมาณ12นาทีนะครับ5รอบต่อ1ชั่วโมงนะครับผมใช้เนี่ยประมาณ10ชั่วโมงผมได้กำไรอยู่ประมาณ 4,000 กว่า Force Gem นะครับยังไงก็ลองคำนวณดูกันนะครับผมว่ามันคุ้มกันหรือเปล่าแต่นี่คือเราไม่ได้ของ rare นะซึ่งปกติก็ไม่ค่อยได้กันแล้วของ rare ถ้ามันได้ก็เราจะเรียกของ rare ทำไมถูกไหมนะครับผมประมาณนี้เลยสำหรับคลิป ลงดันนะครับผมใครที่อยากให้ผมทำดันไหนสามารถพิมพ์มาบอกได้นั่นเองนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมถ้าผมมีเวลาว่างผมจะทำให้ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย จะเป็นพระคุณมากๆยังไงวันนี้ผมไปและกราบฝันดีราตรีสวัสดิ์เล่นเกมได้แต่พอดีนะครับอย่าลืมดูแลคนข้างๆบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันจ้า